สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวเครื่องดื่มนั่นเองนะฮะแหมจะพูดลุ้นอะไรขนาดนั้น นี่เลยผมภูมิใจนำเสนอครับ โออิชิ ชาคูลล์ซ่า องุ่นเคียวโฮ เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะกับโออิชิชาคูลล์ซ่าเนี่ยครับ ก็คือรสชาติที่ออกมาก่อนหน้านี้เขาก็จะขายอยู่เป็นไอ้น้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับ ที่เป็นกระป๋องสีเหลืองอะนะอันนั้นมันก็ถูกใจใครๆหลายคนนะครับกับรสชาตินั้น มาวันนี้ครับเขาออกรสชาติใหม่นะครับองุ่นเคียวโฮนั่นเองนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะมีเคี้ยวๆเหมือนอย่างอ่าที่เป็นโออิชิองุ่นเคียวโฮที่เป็นที่เป็นขวดหรือเปล่านะ อันนี้แบบกระป๋องเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำมาในรูปแบบไหนนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันต้องซ่าแน่นอนครับ ไม่รอช้าเรามา ลองชิมกันเลยดีกว่าครับ
Okay.
ชาคูลล์ซ่า อ้าว โอ้โหว้าวโอ้จะพุ่งอ่ะ กลิ่นอ้าวก็เหมือนกับองุ่นเคียวโฮที่เป็นอ่าตัวที่ผมว่าก่อนหน้านี้แหละ เหมือนเลย มาลุ้นกันว่ามันจะมีเคี้ยวๆไหม แต่ซ่าแน่นอนผมว่า อันนี้ไม่มีนะ ไม่มีไอ้ วุ้นมะพร้าวให้เคี้ยวอะครับ แต่ว่าก็โอเคนะ เหมือนมันแบบมีโซดามาผสมอะมันทำให้เอออรรถรสมันเพิ่มขึ้นอีกแบบนึง ผมว่านี่เด็กๆน่าจะชอบนะ หรือว่าที่เป็นสาวกชาคูลล์ซ่าเนี่ยน่าจะชอบแน่ๆ อร่อยครับ หวานเลย ถูกใจถูกใจ อ่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ไปหาซื้อลองทานกันได้นะครับ มันเพิ่งออกใหม่เลย สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย